สวัสดี เช้าวันศุกร์นะครับ สิบโมงครึ่ง เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์ตรงนี้สักหนึ่งออเดอร์นะครับ แจ้งน้องๆที่อยู่ในเทรดสดนะครับที่ ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ พี่อัยลืมไปว่าวันนี้พี่อัยมีนัดกับกับหมอนะครับ พาลูกชายไปหาหมอช่วงช่วงบ่าย ไม่แน่ใจว่าจะกลับมา มาทันไหมนะครับ กลับบ้านทันแน่นะครับ แต่ว่ามันจะฉุกละหุกนะครับ เพราะฉะนั้นพี่อัยจะขอเลื่อนนะครับ เรื่องของการเทรดสดออกไปหนึ่งวัน เดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มอีกครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มนะ สำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้าร่วมนะครับ ยังมีเวลานะครับ ยังมีเวลาเรื่องของการเทรดสดนะครับ พี่อัยเทรด มีการตั้ง ตั้ง take profit ตั้ง stop loss ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการบริหารเงินที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ซึ่งเป็นจำนวน ไม่น้อยนะครับ ขนาด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะครับ ก็ถ้า master ลางพี่อัยคืนค่าสมัครเต็มจำนวน เดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์วันศุกร์ตรงนี้สักหนึ่งออเดอร์นะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่ ที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับว่า พี่อัยจะขอเลื่อนนะครับ เป็นเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่อัยแจ้งในกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง อืม มาอันนี้ถ้าจะดีกว่านะครับ Sto กำลังจะตัด Sto กำลังจะตัด เอส สาม เอส ห้า กำลังจะตัดลงนะฮะ ภาพรวมเหมือนเหมือนมันปรับลงนะครับ อ่ะพี่อัยว่าแท่งต่อไปมีเปอร์เซ็นต์การลงสูง อันนี้เข้าตาม indicator ล้วนๆนะครับ Sto กำลังจะตัดลงนะครับ นะ จะรอเข้าหลังแท่งนี้ครับ ตามมานะครับมา มีเปอร์เซ็นต์การลงต่อสูงนะครับ แท่งต่อไปนะฮะ Sto ตัดบริเวณแนวต้าน เอส สาม เอส ห้า confirm นะครับ indicator มันแจ้งแบบนั้นนะครับ มาครับพี่อัยกดเข้า order sell ครับ ครับยกขึ้นไปนิดนึงนะฮะ อ่ะมาดูซิลงจริงหรือเปล่านะครับ กราฟไม่ค่อยมี volume นะครับน้องเป็นแท่งเล็กแท่งน้อยซะเยอะนะครับ ก็อ่ะมาลุ้นกัน นะครับ เข้าออเดอร์แล้วก็ว่ากันไปนะครับ เทรดสด season นี้เป็น season สิบสอง ในรอบ สอง ปีนะครับ เป็นการเทรด จากกราฟจริงสถานการณ์จริง น้องที่ลงทะเบียนเข้าร่วมนะครับ ก็ จะกดตามหรือจะดูเพื่อเป็นความรู้ก็ได้นะครับ พี่อัยจะวิเคราะห์ให้แบบนี้นะฮะว่าเข้าเพราะอะไรนะครับ เข้าเพราะอะไรจะเข้าแท่งไหนยังไงนะครับ จะกดตามหรือจะดูเฉยๆก็ได้นะครับ เรียนรู้ผ่านโปรแกรม Zoom มีการบันทึกวิดีโอให้ดูย้อนหลังนะครับ ใครที่ไม่ไม่ไม่สามารถเข้ามาดูใน ช่วง ช่วงสดได้ก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่อัยลากันเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม